เจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะครับคันนี้ เป็นรถสภาพที่ ยังดูแป๊บสายนี่ยังมายังเก่านอกอยู่เลยนะครับ มีตู้แอร์ด้วยนะครับตู้แอร์นี้ก็แยกขายนะครับ ชุดด้านหน้านะครับ เป็นของแคงเหลนะครับ ยังสวยอยู่เลย นะครับสองเพลาเจ็ดหกหนึ่งศูนย์คันนี้มีเทอร์โบ เดิม จากโรงงานนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะแกะแล้วก็ ใส่โครงซิ่งนะครับ คันนี้ ตู้แอร์เนี่ยเดี๋ยวตัดออกนะครับเพราะว่า จะใส่เป็นหลังคาแล้วก็เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ สิบสองเดี๋ยวจะตัดใส่เกียร์กลางนะครับ ไดตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับแล้วก็ข้างหลังเป็น สิบแปดสี่สามสี่นะครับถ้าบิวแล้วก็จะเป็นทรงนี้ดูชุดหลังนะครับ ก็จะมีน้ำมันเยิ้มๆบ้างแต่ว่า ยังเป็นทรงเก่านอกอยู่เลย ตู้แอร์นี่ก็ขายแยกนะครับ ก็ใส่เป็นหลังคาซิ่งใส่ชุดฝากระโปรง เครื่องยนต์เดิมๆเลยครับ ไม่ได้ทำอะไร ชุดข้างบนนะครับ ใบมีดยังสวยเลย ยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์เก้าเจ็ดสามหกศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับตามสภาพก็ขายนะครับทักทายเข้ามา สอบถามราคากันนะครับ บิว ก็ขายครับ